เงินสด 12 ล้าน ใครมันลืมไว้ในกองขยะได้วะ ถ้าเกิดแม่งลืมได้ขนาดนี้แสดงว่าโง่ซื่อบื้อเหลือเกิน ใช่ไหมครับ แต่คำตอบมันไม่ตลกแบบนั้นนะสิครับ เพราะว่าไอ้คนที่ลืมเนี่ยมันไม่ใช่ใครอื่น ใช่ไหมรู้สึกเป็นทนายด้วย เป็นอนุกรรมการกสทช.ด้วย แล้วก็เป็นอนุกรรมการอยู่ที่ปปช.อีกต่างหาก และที่สำคัญมีเมียเนี่ยเป็นถึงผอ.ระดับสูงในองค์กรปราบโกงระดับชาติ ก็อยู่ในปปช.นั่นแหละครับ เฮ้ยนี่แม่งไม่ใช่แค่เรื่องเงินปกติธรรมดาหรือเปล่า มันคือการที่คนถือดาบที่ตรวจสอบคนอื่นเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ถูกสังคมสงสัยแล้วก็ซ่อนมีดเอาไว้ในใต้เสื้อของตัวเองอีกซะด้วยซ้ำผลงานในกสทช.สำหรับคนคนนี้นะครับเขาก็คืออนุกรรมการในชุดที่ควบรวมทรูกับดีแทคด้วยเว้ย เป็นอนุกรรมการชุดที่ไอพิจารณาลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก600 ล้านที่เอื้อเอกชนแล้วแบบว่าน่าสงสัยว่าผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่าแหมเขาไปเกี่ยวข้องแต่ละเรื่องนี้นะเสียวสันหลังวาบวาบวาบทั้งนั้นเลยนะผลประโยชน์นี่อื้อฟู่ผลประโยชน์นี่อื้อซ่าเลยนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าสงสัยว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าก็คือการประมูลคลื่นที่ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี่แหละครับอ้าวน่ารักเกินจริงนะครับเรื่องแบบนี้กสทช.เตรียมเปิดประมูลคลื่นความถี่อยู่ที่ 4 ย่านนะมี 850 เมกะเฮิรตซ์อันนี้อยู่ที่ 7,738 ล้านแล้วก็ 1,500 เมกะเฮิรตซ์ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,057 ล้านแล้วก็ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,500 ล้านแล้วก็ 2,300 เมกะเฮิรตซ์ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,596 ล้านฟังดูเหมือนนี่มันเป็นโปรมือถือกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าวันเดียวนี่ลดถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์มากกว่าการประมูลทรัพยากรสาธารณะในยุคดิจิตอลอย่างทั่วๆไปซะด้วยซ้ำเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามันถูกกว่าที่เคยถึง 70% ก็มันมีชื่อ AIS แล้วก็ True เนี่ยนะเรียกว่าแบ่งเค้กคนละก้อนเนี่ยอย่างพอดิบพอดีแล้วจะไปประมูลทำขี้เกลืออะไรล่ะในเมื่อ ราคาก็ล็อกเอาไว้แล้วคลื่นเขาก็ล็อกเอาไว้แล้วไม่ต้องไปประมูลแข่งกับใครแล้ว AIS เนี่ยเดิมใช้คลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ True กับ DTAC เนี่ยเดิมใช้คลื่น 2,300 เมกะเฮิรตซ์จบเลยอย่างเงี้ยจะตั้งราคาประมูลไปเพื่อใครการตั้งราคาขั้นต่ำที่ต่ำกว่าความเป็นจริงถึงเกือบ3เท่าจึงกลายเป็นประเด็นที่น่าสงสัยการประมูลครั้งนี้นะครับอาจเป็นแค่ละครฉากหนึ่งที่จบลงตรงที่ราคาเริ่มต้นนั่นแหละเพราะว่ามันมีอยู่แค่2คนน่ะแล้วเขาก็ใช้คนละคลื่นอยู่แล้วแล้วมันจะประมูลกันทำไมใช่ไหมโดยไม่มีใครอยากแข่งกันจริงๆแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า AIS เนี่ยจ่ายค่าเช่าคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ของเดิมอยู่นะอยู่ที่ปีละ 12,669 ล้านแต่ราคาประมูลเริ่มต้นอยู่แค่ 4,500 ล้านแล้วไม่มีคู่แข่งแล้วจะประมูลเพื่อแม่งก็ได้ราคาต่ำสุด คิดได้ไงวะกสทช.แล้วก็ทรูกับดีแทคจ่ายค่าเช่าคลื่น 2,300 เมกะเฮิรตซ์ปีละ 7,309 ล้านบาทแต่ราคาประมูลเริ่มต้นอยู่ที่ 2,596 ล้านบาทตัวเลขนี้ไม่ใช่ถูกกว่าแบบธรรมดาคือแม่งถูกจนน่าสงสัยแล้วถูกแบบประมูลเพื่ออะไรไม่มีใครประมูลแล้วมันจะมีใครมาเป็นคู่แข่งในเมื่อมันมีอยู่แค่2ค่าย ประเทศไทยคนไทยจะต้องเชื่อเรื่องที่แม่งไม่น่าจะเชื่อเลยใช่ไหมครับเอาอันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางเมืองทองธานีอันนี้ก็คือโยงมาถึงเรื่องไอ้ปมเงิน12ล้านบาทที่มันเจอกันแบบพิลึกกึกกือเนี่ยนะครับมีคนเจอกล่องพลาสติกใบใหญ่ข้างในมีเงินสดถึง12ล้านบาทเจ้าของก็คือนายทวีวัฒน์เส้งแก้วทนายความแล้วก็เป็นที่ปรึกษากสทช.และสำคัญที่สุดเคยเป็นอนุกรรมการไต่สวนของปปช.เนี่ยหลายคดีอันแรกเลยนะครับคดีที่ทุกคนรู้จักดีนาฬิกายืมเพื่อน <laughs> คดีนี่แม่งสำคัญสำคัญทั้งนั้นแล้วก็เป็นชุดที่พิจารณาคดีบิ๊กโจ๊กที่บอกว่าสั่งไม่ฟ้องไม่มีความผิดอ้าว แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับนี่คือคนที่มีหน้าที่ตรวจสอบความร่ำรวยที่ผิดปกติของคนอื่นแต่วันนี้กลับมีคนต้องมาตั้งคำถามอย่างน่าสงสัยว่าไอ้ความร่ำรวยที่ผิดปกติของตัวเขาเองเนี่ยมึงอ้างยังไงลืมหลงลืมหรือเมาซึ่งถ้าคนที่สติสตังไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเสือกมาเป็นอนุกรรมการปปช.กสทช.ได้ยังไงใช่ไหมครับต้องปลดออกแล้วใช่ไหมปลดออกหนึ่งน่าสงสัยว่าทุจริตหรือเปล่าเอาเป็นอนุกรรมการที่ไปเรียกตบทรัพย์เขาหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่ติ้งต้องอย่างนี้เอาไหมไม่น่าเอาใช่ไหมครับผมคุณทวีวัฒน์เขาก็บอกว่าเงินเนี่ยนะครับเขาเบิกออกมาจากธนาคารตั้งแต่ปี 63 เก็บเอาไว้ที่บ้านเพราะกลัวระบบออนไลน์จะถูกแฮ็กเดี๋ยวมึงกลัวระบบออนไลน์ถูกแฮ็กเก็บไว้ที่บ้าน แล้วไม่ยอมเก็บในตู้เซฟเพราะว่าถ้าเก็บในตู้เซฟเนี่ยเดี๋ยวโจรที่เข้ามาปุ๊บมันรู้ว่าตู้เซฟต้องมีเงินมีของมีค่ามันยกทั้งตู้เซฟอีก มีเงินแม่งเอ้ยลำบากขนาดนี้วะเอามาแจกเอามาแจกใช่ไหมแล้วเขาเก็บไว้ที่ไหนครับเก็บในกล่องเก็บของวางไว้ในห้องเก็บของไม่กลัวลืมไม่กลัวโจรปล้นแล้วก็ลืมจนได้นะครับแล้วก็ลืมตอนช่างมาซ่อมห้องน้ำเฮ้ยลืมตอนช่างมาซ่อมห้องน้ำรีบยกออกมาอ้าวพี่ครับลืมเงิน12ล้านเนี่ยแม่งไม่ใช่ลืมแว่นตานะเว้ยใช่ป่ะแบบลืมแว่นตานะเอาไว้ที่หัวยกไปปุ๊บแล้วก็ลืมเฮ้ยแว่นกูอยู่ไหนแว่นกูอยู่ไหนใช่ไหมแต่นี่มันคือความโง่แบบโปร่งใสสุดขั้วจริงๆใช่ไหมหรือก็ไม่มีคำแก้ตัวที่แบบว่ามันจะให้ดีกว่านี้หรือเปล่าครับใช่ป่ะเรียกว่าคำแก้ตัวของเขานี่นะมันรั่วมั่วโต้ไปหมดเลยส่วนภรรยาของเขาก็คือผอ.ปปช.กับบัญชีทรัพย์สินที่หายไปอ้าว เขาก็สงสัยว่ามันต้องถ้าเกิดอยู่ในระดับนี้จะต้องมีการบัญชีทรัพย์สินของตัวเองแล้วก็ของคู่สมรสใช่ไหมภรรยาของเขาเนี่ยนะครับคือนางสาววิศราเป็นผอ.สถาบันสัญญาธรรมศักดิ์ที่อยู่ในปปช.นั่นเองแล้วก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยมา3รอบแล้วปี 61 ปี 64 แล้วก็ล่าสุดปี 67 ไม่มีแม้แต่เงาของเงิน 12 ล้านบาทที่อยู่ในเอกสารเอาไปเช็คมาแล้วนะฟังอีกทีผัวลืมเงินเมียไม่รู้หรือเมียรู้แต่ไม่แจ้งเพราะเงินมันน่าสงสัยถ้าไม่แจ้งก็เท่ากับผิดพรปปชแบบชัดๆถึงขั้นอาญาแล้วก็ขั้นวินัยอย่างร้ายแรงและถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมันก็ต้องจริงนะสิครับก็ต้องมีคนหลุดจากตำแหน่งเพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องในบ้านแต่มันก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือของสังคมทั้งระบบโดยเฉพาะในองค์กรตรวจสอบคนอื่นประเทศเรานี่เององค์กรตรวจสอบนี่ตกลงแล้วเนี่ยไม่ตรวจแต่คนอื่นเคยตรวจตัวเองกันบ้างไหมคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกครับว่าอนุกรรมการไต่สวนเนี่ยคือกลุ่มคนที่มีอำนาจสูงมากในปปช.สามารถจะกดดันแล้วก็ช่วยเหลือหรือจะตบทรัพย์ก็หมูหมูใช่ไหมครับหากเขามีสิทธิ์เข้าถึงเอกสารลับแล้วก็สืบคดีชี้หน้าใครว่ารวยผิดปกติได้หรือไม่อ้าวไม่รู้ได้ยังไงล่ะเพราะในเมื่อภรรยาเนี่ยเป็นถึงผอ.อยู่ในส่วนนั้นด้วยก็ต้องรู้ที่ว่าแล้วทำไมเขาไม่ตั้งคนอื่นคนในประเทศนี้มันไม่มีใครที่จะฉลาดกว่าไอ้คนที่ขี้ลืมเงินอย่างนี้ได้หรอครับหรือว่าเป็นผัวกันเมียกันลูกคนนั้นลูกคนนี้ก็จะได้ทำงานกันอย่างต่อเนื่องสืบเชื้อสายทาง DNA กันไปเลยแต่ใครจะตรวจสอบคนกลุ่มนี้ไม่มีใครรู้กระบวนการแต่งตั้งเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่มีเกณฑ์ที่ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสนี่มันคือคลับเฮาส์ของคนปราบโกงที่ไม่ต้องถูกตรวจสอบแม่งเอ้ยแล้วก็บัญชีทรัพย์สินเนี่ยเท่ากับมันเป็นแค่พิธีกรรมหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนเนี่ยสงสัยว่าบัญชีทรัพย์สินมันน่าจะตรวจสอบให้เข้มงวดกว่านี้แต่เฉยใช่ไหมคุณรู้ไหมครับว่าระบบบัญชีทรัพย์สินในไทยเนี่ยไม่มีระบบตรวจสอบเชิงลึกในหลายกรณีคืออยากจะตรวจใครก็ค่อยตรวจคนนั้นไอ้คนที่สนิทกันไม่อยากจะตรวจก็ไม่ต้องตรวจอย่างคุณพิธาเนี่ยโอ้โหยังไม่ทันจะเข้ารับตำแหน่งเลยตรวจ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 คนคุณพีรพันธ์เนี่ยจนเกือบจะออกจากตำแหน่งแล้วถ้าไม่ไปขัดขวางขัดหูขัดตาใครน่ะก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครตรวจทั้งนั้นบางบัญชีใช้เวลาตรวจสอบถึง3ปีบางบัญชีไม่เคยตรวจสอบเลย <laughs> และหลายบัญชีเป็นแค่เอกสารกรอกให้ครบไม่ต้องแนบหลักฐานอะไรเลยแล้วเราจะยังเรียกมันว่าคือเครื่องมือสร้างความโปร่งใสอยู่ได้หรือเปล่าอันนี้ลุงจะไม่พูดว่าใครผิดใครถูกนะครับในวันนี้แต่จะถามเพื่อนๆทุกคนตรงๆนะครับว่าถ้าองค์กรที่มันปราบโกงเนี่ยเริ่มถูกตั้งคำถามซะเองแล้วก็เราจะฝากศรัทธาอันเนี้ยไว้กับใครได้อีกครับถ้าคนที่ถือไฟฉายกับใช้มันส่องหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองนึกว่าจะส่งความสว่างให้กับประชาชนได้รู้ได้เห็นแล้วเราจะเอาแสงสว่างจากที่ไหนมาเปิดเผยความจริงนั่นนะสิครับหรือเราจะต้องเริ่มเปิดไฟฉายเองส่องเองเริ่มตั้งคำถามเองเริ่มลงมือตรวจสอบผู้ตรวจสอบกันเองอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ทำกันอยู่นี่แหละครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนคิดเหมือนกันฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้เลยครับว่าตรวจสอบผู้ตรวจสอบแล้วอย่าลืม Subscribe ช่อง Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์นี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รอฟังตอนต่อไปเดี๋ยวลุงศักดิ์จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังว่าบัญชีทรัพย์สินแบบไหนที่ไม่มีวันจะตรวจเจอ แม่งเรียกว่าทรัพย์สินโปร่งใสจนหาไม่เจอหรือมองไม่เห็นแต่เราจะมีวิธีเพราะว่าถ้าเรายังเงียบคนโกงมันจะไม่เคยคิดที่จะกลัวอะไรอีกต่อไปแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์แล้วมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอนเย็นเราจะไลฟ์สดมาแลกเปลี่ยนกันทุกคนนี่อยากจะคิดอะไรอยากพูดอะไรอ่ะคอมเมนต์มาอ่านแลกเปลี่ยนกันอย่างสนุกสนานตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า